มีลูกค้าถามคำว่าว่าในคอมเมนต์นะอาชีพชาวไร่อ้อย อยากจะมีรถขับกับเขาจะคันเด้นะซิมีบุญได้ขับน้ำเขาบ่นอนะโอ้ยซื้อได้ครับบ่ยาก อาชีพชาวไร่อ้อยก็ซื้อรถได้นะครับ เอกสารนะที่ดินสวกบทห้าโฉนดที่เช่าหรือนสสามที่จำนองจำนำอยู่อ่าไอ้ไอ้ทกสงทสได้เบิดครับไอ้บ่ได้ใส่ตัวแท้ท้ายแค่สำเนาไว้แค่นั้น
จำนำอยู่กับไอ้ร้อยสิบครับ
ได้เบิดได้เบิดนะใช้แค่เอกสารสำเนาแค่นั้นไม่ได้ใช้ตัวจริง ส่วนตัวจริงจะไปจำนงจำนองที่ไหนที่ไหน อันนี้ไม่เกี่ยวนะอาชีพชาวไร่อ้อย แต่มีไร่อ้อยอีกหนึ่งซื้อไม่ได้ อาชีพจุดป่าอ้อย อันนี้คือถ้าจุดของตัวเองไม่เป็นไรแต่ไปลักจุดของคนอื่นนี่อาจจะติดคุก <laughs> ไม่ติดคุกก็ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้าน ไม่ขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นบ้านกำนัน อันนี้ฝากไว้ด้วย <laughs> พวกพวกลักจุดป่าอ้อยนี่ระวัง
อืม ระวังระวัง
<laughs> อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขารณรงค์แล้วไม่ให้จุดแล้ว
อ่าอะไร
เออเป่าองค์เป่าอ้อยไม่ให้จุดแล้ว
ไม่จุดเผาแทน
เผาแทน
<laughs> หรือว่าลักขายเลย
ไม่เอาก้อนบุหรี่สูบบุหรี่แล้วลืม
<laughs> อ้าวแนะนำตัวกัน สวัสดีครับ พ่อไก่เสม รถซิ่งทั้งทีมันได้ต้องมีรถดีรถงาม รถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นหนี้เป็นสินกันอีกแล้วครับ ไปชมนะมิตซูบิชิไทรทันโฉมใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สี่ประตูสีดำรวย <laughs> กับค่างวดเท่าไหร่ หกพันนะอาดูล้อเวลเท่าไหร่
หก
เออหกพัน <laughs> อึกอักอึกอัก
หกกับเก้า
เป็นยังเป็นใบหรือเป็นกึก
จะบอกว่าเก้าเออ
เออโอเค อ้าวเลขไม้เท่าไหร่สองหมื่นกิโลเมตร สภาพน้องๆป้ายแดงทำไมขอไอ้เสมแบบว่าทำไมพูดบอกว่าน้องป้ายแดง
ครับ
ไม่เข้าใจความหมายเลยครับพี่
เออ
น้องป้ายแดงคือ ถ้ารถป้ายแดงเขาเรียกพี่
ครับ
คือใหม่มาก
อ่า
แต่นี่คือเป็นน้องคือรองจากรองจากพี่หน่อยเดียว
ครับ อ่า
<laughs> เข้าใจหรือยัง
เข้าใจ
<laughs> รองจากพี่หน่อยเดียวเอง <laughs> ถ้าเป็นพ่อป้ายแดงก็ไม่ได้อีก <laughs> ไม่สองหมื่นโล รถสวยๆเดิมๆครับ นะ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยงาม นะ รับเงินสดบ่มี statement บ่ได้เดินบัญชี แท็กซิ่งหนึ่งครั้งซื้อรถได้ เออโมเมนต์ว่าไอ้แท็กมาแปดสิบกว่าครั้งแล้วเก้าสิบกว่าครั้งแล้ว
ป๊าด
เออ
ป๊าด
กูคงจะไม่มีหม่องเส้นแล้วแหละครับพี่น้อง <laughs> เออ <laughs> ร้านยายสีย่านยายสาย่านยายหมาย่านยายดาก็เซ็นไปแล้วมาหาไอ้เสมจะเซ็นได้ยังไงแม่นบ่ ก็เหลือหูไปให้เซ็นจากหูในสู
เออ
เออบ่แม่นร้านเหล้าขาวที่จะเซ็นทุกร้านเลยมันเป็นไปบ่ได้ <laughs> เอ้าต้องจงบางร้านบางธนาคารไว้ให้เซ็นจักหน่อยนะ
เออ
ไปมาเบิดทุกมองแล้วได้ทุกหูแล้ว
อืม
คอยอย่ามาบอกว่าเป็น เอฟ ซี คอยอย่าบอกว่าไปติดตามอ้ายมาโดนแล้ว
เออ
มึงคือบ่มาหากูตั้งแต่ที่แรกหรือที่สองพอไปมาเบิดทุกมองแล้วค่อยนึกถึงนะไอ้เสมรถซิ่งจะง่องคือกัน
เอฟ ซี
เอฟ ซี หยอกหยอกหยอกอันนี้คือเอาความจริงมาเล่าเล่นกัน <laughs> พี่น้องอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกัน
เออ ครับผม
นะอ้าวไทรทันคันนี้รถไม่เคยบรรทุกของหนักจ้ะกับเลขไมล์สองหมื่นกิโลเมตร โอ้โหสวยงาม รถไม่เคยวิ่งน้ำเค็มด้วยนะจ๊ะ
ทำไมพี่
รถวิ่งน้ำเค็มมันจะสนุกสนิมมันจะขึ้นมันจะผุ น้ำมุงน้ำมัน
วิ่งน้ำ วิ่งน้ำเกลือล่ะ
อ่ะเหมือนกันเหมือนกันมันจะกัดไง มันจะกัด เม็ดองเม็ดอาร์คสวยเดิม ใหม่มาก รับประกันครับรถคันนี้บ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างของรถเดิมตัวเครื่องตัวเครื่องของรถเดิมปึ๊ดทุกอย่าง เรียกว่าถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดง ประมาณ สองถึงสามแสนบาท
อืม
แต่รถได้รถโฉมเดียวกับป้ายแดง อ้ายว่าคุ้มนะนี่แหละข้อดีของรถแบรนด์รองมันจะประมาณนี้ ได้ถูกกว่า โฉมเดียวกับป้ายแดงประหยัดเงินในกระเป๋าประมาณ สองแสน และที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ไม่มีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้ รับเงินสดก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยแท็กซิ่งนะไม่กี่รอบก็ฟรีดาวน์ได้ด้วย
อือหือ
เอา เรื่องของเครื่องครับเครื่องสองพันห้า ร่องแก้มเดิมฝากระโปรงหัวน็อตไม่เคยถอดจ้ะ เดิมสนิทเลย นะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊ปขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวปีแรกผ่อน หกพัน ปีที่สองผ่อน เก้าพัน บาทวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านย้ำ ไอ้เสมส่งแค่บัตรมาไม่ได้เสียค่าจองไม่ได้เสียค่าน้ำมันไม่ได้เสียค่าเซ็นสัญญานะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางใดๆสิ้นไม่ได้มีเก็บเงินต้นทางใดๆสิ้นไม่ได้ให้ลูกค้าโอนใดๆสิ้นมิจฉาชีพเยอะอย่างนี้ระวังด้วย นะอ้าวออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวว่าไง วัยรุ่น